โอ้ เรื่องมาเล่าเลยเหรอ เดี๋ยวเขาปรับแสงก่อน คนดูจะได้เห็น <laughs> เปิดตู้นี้ได้ไหมวะ เปิดไม่ได้วะโอเคเราไปตรงนู้นดีกว่า มันจะมีทางเดียวที่เราจะเดินไปได้อะ กด E เพื่อเปิดประตูโอเค เปิดละ เดี๋ยวเราไปหน้าจอนี้มันอยู่เล็กจังอะ เราเวลาผมเลื่อนเมาส์มันจะเลื่อนออกกล้องอะแล้วหน้ามันจะหยุดอะ กด F11 ได้ไหมลองดู ไม่ได้มันเป็นเหมือนเดิมอะโอเค ไปกันเลยดีกว่านะผู้ชม กดชิป วิ่งไม่ได้เหรอ เดี๋ยว stream มันคลิปมัน lag ไหมเนี่ยไม่น่าจะไม่ lag หรอก ขอไปเช็คดูก่อน ป้า มีใครไม่รู้อยู่หน้าห้องอ่ะกด E มันก็จะเป็นแค่ บอทหรือเปล่ามองหน้าเลยท่านผู้ชมกด E ได้ไหมกด E นี่มันเปิดประตูนี่หว่ามันอยู่ใกล้ๆอ่ะมันอยู่ใกล้ประตูไง ไม่รู้แต่มันไม่ฆ่าเราเลยอ่ะ เราไปตรงนี้ดีกว่า มีแค่เดินไปเดินมาแค่นี้เหรอ ตู้เปิดได้ไหม มันเลยเข้าไปซ่อน ประตูปิดเอง ไป เปิดไม่ได้ด้วยอ๋อได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เหมือนมันจะย้ายพื้นที่หรือเปล่าเหมือนมันขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอ่ะ โอเคแต่ช่างมันเถอะ อุ้ยเราเจออะไรด้วยอ่ะ เก็บละ มันอยู่ใกล้กว่าเดิม ผมว่าจะมีแค่ตัวเดียวนะผู้ชม ตรงนี้ดีกว่า มันคือมันมีแค่เดินไปเดินมาแค่นี้เหรอ อ๋อไม่ใช่แค่นี้แล้วทางมันเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชมเดินกลับไปกลับมาทีนึงทางเปลี่ยนเลย ไม่มี <laughs> กูระแวงหลังเฉย เชื่อไหมถ้ากูเก็บนี่คือมันจะโผล่มาด้านหลังกูตามสไตล์ของเกมผี ค่อยหัน <laughs> กูรู้อยู่แล้วแหละตะกี้กูแค่ acting เฉยๆโอเค เราแค่เดินหลบไป เรื่อยๆหลบพวกมันไป มันไม่ทำอะไรเราหรอกถ้าเราเก็บอันนี้มันจะหายไปกูเดานะ โอเคไม่หาย แต่หน้ามันขาวกว่าเดิมเนี่ย หน้าขาวผีแล้ววะเนี่ยตัว เหลี่ยมๆเนี่ย เล็บแหลมๆ เฮ้ยอย่าบังกูดิ เคลียร์ทางนี้ แล้วก็จะมาบังนี้ อ๋อ อ๋อ แป๊บนึง แป๊บนึง กดใหม่ อะ โอเคกลับมาละกลับมาละ นี่เป็นเหมือนเดิมแหละ เฮ้ยนี่มัน อ๋ออันใหม่แล้วอันใหม่แล้วอันใหม่แล้ว นึกว่ามันจะแบบกลับไปที่อันเดิมอ่ะเนี่ยเห็นไหมเวลามันจับอยู่3 นาที 38 วิทางซ้ายล่างอ่ะท่านผู้ชม อู้ ทางเปลี่ยน ปุ๊บ เอาซะกูหลงทิศเลย <laughs> ทิศนี้หรือเปล่าวะนี่เป็นทิศนี้นะ นี่ประตูที่เลื่อนหนีกูตะกี้นี้กูเปิดมันได้แล้ว ปิดประตูด้วยฮะ กูมารยาท กูมารยาทดีเกิน ไม่น่ากลัว ไปต่อไปต่อ เยี่ยเยี่ยเยี่ย เฮ้ย โหแล้วกูหันหน้าได้ไม่สุดด้วยหน้าจอมีแค่นี้ หน้าจอกูมีแค่นี้แล้วกูหลงทิศแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม กดชิปกดชิปเอ้า <laughs> กูนึกว่ามันจะวิ่งได้ ทางนี้ ทางเดิมนี่ว่ะ กูบอกแล้ว ทางใหม่ นี่มีของด้วยเก็บกระดาษ ยูฮู แล้วผีก็จะมาอยู่ด้านหลังเหรอ ทางนี้ทางอะไรวะ ไม่มีอะไรทางตัน ทางนี้แหละ ฮะ หืม เดี๋ยวหน้าจอกูหลุดมาหน้านี้เลย กูต้องปรับใหม่อีกแล้ว โอ้ยเสร็จแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยกูโดนหลอกแล้วกูไปไหนวะเนี่ย ต้องย่อจอ โอ้หน้าจอกูเพี้ยนเลย S11 โอเคพังนะท่านผู้ชมคอมผมพังแล้ว กดปุ่ม S1 มันไม่ออกให้อ่ะ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเค นึกว่าจะพังแล้ว กูอยู่ไหนแล้ว โอเค โอเคห้ามกดปุ่ม F ดิอาจ คือผมกดปุ่ม F นี่แหละทำให้หน้าจอเป็นอย่างนี้ กดดีแล้วกูนึกว่าเปิดไฟฉายตลอดเลย โอเคเอาใหม่ มันมืดอ่ะ มาละ เฮ้ยมีกด L ด้วย อ๋อ เฮ้ย <laughs> YouTube จะแบนหรือเปล่า YouTube จะแบนผมนะ ผมเพิ่งเริ่มต้นทำเอง ท่านผู้ชมเห็นอะไรเรืองแสงนั่นไหมกูเราต้องไปเอาสิ่งนั้นอ่ะ มืดว่ะผมขอเพิ่มแสงกัน เพิ่มสุดแล้วอ่ะ มันโคตรมืดเลยอ่ะ แจ แล้วก็เดินกลับไป ในทางที่เรามา อย่ามีย้ำแกเลยขอร้อง หนังสือตกเนี่ย กูจะกลายเป็นกตูลูแล้ว แม่ง jump scare กูแรงเกิน เพิ่มไฟให้กูบ้างก็ได้นะ นี่ปะ แล้วกลับมาทางเดิม กูต้องไปทางด้านหน้า แม่งมืดว่ะ วิทางนี้เราไม่ได้มาเลย โอ้โห ทางนี้ชิบหายแล้ว ออกเกม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ